Headshot.
Fire in the hole! Fire in the hole!
Bomb has been planted.
ไปไหนแล้ววะ
แล้ว ไอ้กูเอา
มันเหลืออะไรตัว ไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> เอาเลยวันนี้อ่ะ เสียตรงเลย
Mission failed.
โว้ยเอ้ย
Okay, let's go.
วันถึงไหมเอาบอกก่อน
อ้วนมึง ได
ยิงเสียตรง้เลย
ไอ้อ้วนมึงได้
Headshot.
โอ้ย ปืนมันดีว่ะคิดจะโดนได้ไงอ่ะ
อ้วน อ้วนมึงได้
Chain headshot.
ไอ้เหี้ยอ้วนอยู่ไหนมึงไอ้สัตว์
รถเหลาเกิน
มันอยู่ไหนเฮ็ด
มันมันตายแล้ว อ๋อมันอยู่ อยู่กลาง
ไอ้เหี้ยอยู่หลังไอ้สัตว์อ้วนเลย
เอาเลยวันเดียวอ่ะ
คุยเอ้ยกูว่าเลยอ่ะ
แต่วันยิงหมดเลิกเลย
ของขึ้นเลยไอ้อ้วน
Mission success.
แต่อย่าเสียดายช็อตเวอร์นั่นนะอันตั้งแต่แรก
เออกูไม่ได้ตอนนี้สังเกต กูมีแต่คิดสมุดเขียนมีแต่คิดสามสิบนัด
เออ
Headshot.
โอ้โหเหยียดแม่กลางลุยอ่ะ กลางลุยนัดเหรอ ไม่ใช่
อุ้ยเหี้ยเจ็บ
Chain headshot.
<laughs>
Blue team win.
ปืนปืนไอ้ที่เจ็ดเจ็ดมันตกกว่าจริงงเงินนะ